สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมก็จะมีซีรีส์ของเซอัลมาพูดคุยให้ฟังกันนะครับ ซึ่งเซอัลที่ว่านี่ก็คือว่าเป็นชื่อภาคของยูกิโออนิเมะซีรีส์อันที่ สี่ ใช่ไหมครับ ซึ่งความที่ชื่อการ์ดเซอัลเป็นชื่อภาคของอนิเมะเลยแบบนี้นะครับ มันก็สมควรแล้วแหละที่จะต้องมีเอฟเฟกต์การโยงไปอะไรที่เกี่ยวกับมอนสเตอร์ของพระเอกเป็นหลักนะครับผม ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยพวกการ์ดเซอัลนะครับก็จะมีเป็นชื่อย่อ แซด ดับเบิลยู แล้วก็ แซด เอส ครับผม ซึ่งในชื่อขึ้นต้น สอง อันนี้นะครับผมก็จะขอแยกคลิปเป็น สอง part แซด ดับเบิลยู เนี่ยจะเป็น Zexal Weapon นะครับแล้วก็ถ้าเป็น แซด เอส ก็จะเป็น Zexal Servus ครับผม ซึ่งใน part นี้นะครับผมจะมีมอนสเตอร์ของ Zexal Weapon สิบสี่ ตัวก่อน แล้วทีนี้ในคลิปต่อไปก็จะเป็น Zexal Servus บวกกับพวกการ์ดเวทมนต์กับดักที่เกี่ยวข้องทั้ง แซด ดับเบิลยู แซด เอส อะไรพวกนี้ไปเลยนะครับผมอ่ะเรียกว่าซีรีส์นี้ก็จะมี สอง อี พี ให้เราได้คุยกันครับ ทีนี้กลับมาที่ Zexal Weapon กันก่อน ซึ่ง Zexal Weapon นะครับผมถ้าเราโฟกัสไปที่คำว่า Weapon เราก็พอจะคาดเดาได้ใช่ไหมว่ามันคืออาวุธครับผมแต่พวกมันเป็นมอนสเตอร์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วมอนสเตอร์ที่มีความเป็นอาวุธแบบนี้คาดเดาได้ว่าเอฟเฟกต์ของพวกมันก็จะโยงไปยังเรื่องของการสวมใส่ซะเป็นหลักนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเอฟเฟกต์การสวมใส่แล้วก็ผมบอกไว้แล้วตอนต้นว่ามันเป็นการ์ดที่จะโยงไปยังพวกมอนสเตอร์ของพระเอกในภาคนี้นะครับเราก็เข้าใจได้ว่ามันจะต้องโยงไปยังจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปนะครับผมนะใครที่กำลังคิดว่าเออฟังโฮปมาก็หลาย part แล้วนะนึกว่าโฮปจะจบแล้วอะไรเงี้ยนะครับคลิปนี้ท่านผู้ชมก็จะได้ยินชื่อจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปกันอีกเยอะเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นมอนสเตอร์สวมใส่ที่ก็มีความพิเศษของพวกมันนะครับว่าพวกมันเนี่ยจะเน้นสวมใส่ไปยังพวกมอนสเตอร์ number สามสิบเก้า อะไรพวกนี้กันเป็นหลักเนาะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จัก สิบสี่ มอนสเตอร์ Zexal Weapon ที่อยู่ในคลิปนี้กันก่อนเลยครับโดยที่ว่าผมจะไล่ตามเลเวลไปนะครับแล้วทีนี้ก็จะได้รู้เลยว่ามันไม่ได้มีแค่ Zexal Weapon แต่ว่ามันก็จะมีการ์ดออกแนวๆแบบว่าเสริมๆแบบคำ adjective ขึ้นมาหน้า Zexal Weapon ด้วยนะครับมาก่อนกันเลยที่การ์ดใบแรกนะครับผม Dark Zexal Weapon Chimera Cross ครับผม Dark Zexal Weapon Chimera Cross เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าปีศาจเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันศูนย์นะครับผมการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันใช้งานได้ในตอน Main Phase เอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field หรืออยู่บนมือไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ติดชื่อ Chaos Number สามสิบเก้า ครับโดยมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ในฐานะการ์ดสวมใส่ไปแล้วนะครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่ก็จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ นอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้มีการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายแล้วมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครั้งนั้น หลังจากจบ damage step ไปแล้วนะครับผมทำให้พลังโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งตัวนั้นนะกลายเป็นศูนย์แล้วการ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ตัวเดิมได้อีกหนึ่งครั้งครับผมซึ่งแบบนี้ก็ถือว่าชอบนะครับท่านผู้ชมเคยดูอนิเมะยูกิโอใช่ไหมท่านผู้ชมมักจะได้ยินประโยคว่า
ถึงแม้มอนสเตอร์ไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ แต่นายก็จะได้รับความเสียหายอยู่ดี
เพราะฉะนั้นแล้วเอฟเฟกต์ไอตัวเนี้ยในฐานะการสวมใส่ที่ไปสวมใส่ Chaos Number สามสิบเก้า นะครับก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนดีครับ และการ์ดไปต่อมาการ์ดใบนี้คือ Zexal Weapon Phoenix Bow ครับ Zexal Weapon Phoenix Bow เป็น Monster Effect ธาตุไฟเผ่าสัตว์ปีกเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกันศูนย์การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์สวมใส่ของมันก็คือเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือไปสวมใส่ให้ Chaos Number ส สามสิบเก้า จักรพรรดิแห่งความหวังโฮปเรครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนั้นโฮปเรก็ต้องอยู่บน field ของเรานะครับเมื่อสวมเสร็จแล้วเนี่ยพลังโจมตีมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้อีกไปสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจากการต่อสู้ไปได้มอบความเสียหาย หนึ่งพัน point ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้อยู่บน field ได้เพียงใบเดียวเท่านั้นเป็นการสวมใส่ที่ก็มีข้อจำกัดของมันนะครับก็สมเหตุสมผลอยู่นะไม่งั้นพลังโจมตีจะเพิ่มเยอะเกินไปอะไรเงี้ยและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Shining Zexal Weapon Fenrir Sword ครับผม Shining Zexal Weapon Fenrir Sword เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะอัญเชิญมันแบบปกติลงไปบน field ได้เสร็จแล้วเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวที่ติดชื่อ Zexal Weapon ที่เป็นการ์ดสวมใส่ที่อยู่บน field ของเราพอเลือกเสร็จแล้วปุ๊บเอามอนสเตอร์สวมใส่ตัวนั้นน่ะอัญเชิญลงมาในสภาพหงายหน้าตั้งป้องกันแบบพิเศษนะครับแล้วทีนี้ในช่วง main phase ของเราเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือไปสวมใส่ให้มอนสเตอร์ติดชื่อจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปที่อยู่บน field ของเราครับโดยมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าหากว่ามันสามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งลงสุสานไปได้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Zexal Weapon หนึ่งตัวจากในสุสานเอาเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและการ์ดใบต่อมา Zexal Weapon Ashura Blow ครับผม Zexal Weapon Ashura Blow เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุไฟเผ่า fairy เลเวลสี่พลังโจมตีป้องกัน หนึ่งพัน ครับผมโดยที่ว่าการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่ถึงสามอย่างเลยเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับคือการ์ดชื่อนี้นะครับผมสามารถหงายหน้าอยู่บน field ได้เพียงใบเดียวนะครับคืออันนี้อาจจะเรียกว่าเป็นเงื่อนไขของการ์ดมากกว่าเป็นเอฟเฟกต์ก็ว่าได้นะครับและเอฟเฟกต์ที่สองเลยก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราแล้วเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือหรืออยู่บน field ไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์จักรพรรดิแห่งความหวังโฮปตัวนั้นโดยที่ว่าพอสวมใส่เสร็จแล้วพลังโจมตีของจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปตัวที่สวมใส่ก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน point ครับผมและตามมาด้วยเอฟเฟกต์ที่สามเลยคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสถานะของการ์ดสวมใส่มอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะสามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายได้ตัวละครั้งครับและการ์ดใบต่อมา Zexal Weapon Ultimate Shield ครับ Zexal Weapon Ultimate Shield เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผาน้ำเลเวลสี่พลังโจมตีศูนย์ป้องกัน สองพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราอัญเชิญมันแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษลงไปได้เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ Xyz หนึ่งตัวที่ถูก remove ออกจากเกมอยู่ของเรานะครับอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field ในสภาพหงายหน้าตั้งป้องกันแบบพิเศษนอกจากนั้นแล้วในช่วง main phase ของเราเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่บน field หนึ่งตัวซึ่งต้องเป็นมอนสเตอร์ติดชื่อจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปที่อยู่บน field ของเรานะครับแล้วทีนี้เอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field นั้นไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้โฮปครับผมแล้วพอเป็นการ์ดสวมใส่ปุ๊บพลังป้องกันของโฮปก็จะเพิ่มขึ้น สองพัน point นั่นเองครับคืออันนี้ก็เข้าใจได้นะครับเป็นโล่เนาะก็ให้พลังป้องกันเพิ่มขึ้นไปแบบนี้กันแล้วกันนะโดยที่ว่าการ์ดใบนี้เองนะครับก็สามารถหงายหน้าอยู่บน field ได้เพียงใบเดียวเช่นกันนะครับและการ์ดใบต่อมา Zexal Weapon Sylpheed Wing ครับผม Zexal Weapon Sylpheed Wing เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตีแปดร้อยป้องกัน หนึ่ง พันหกร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกของมันมีสามอย่างเอฟเฟกที่หนึ่งก่อนเลยคือการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field ได้เพียงใบเดียวครับตามด้วยเอฟเฟกที่สองคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปที่อยู่บน field ของเรามาหนึ่งตัวครับผมเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือหรืออยู่บน field ไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นแล้วพอเป็นการ์ดสวมใส่ปุ๊บพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่สวมใส่ก็จะเพิ่มขึ้น แปดร้อย นะครับและเอฟเฟกต่อมานะครับผมคือ turn ละครั้งถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์เอฟเฟกลงมาเมื่อไหร่มอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหกร้อย ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับผมมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะถ้าต้องการถอดวัตถุดิบ Exceed เพื่อใช้งานเอฟเฟกของมันเมื่อไหร่เราสามารถส่งลงสุสานแทนการส่งวัตถุดิบหนึ่งใบนั้นลงสุสานไปได้ด้วยครับและการ์ดใบต่อมา Zexal Weapon Sleipnir Male ครับผม Zexal Weapon Sleipnir Male เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตีป้องกัน หนึ่งพัน ครับผมการ์ดใบนี้นะครับผมสามารถหงายอยู่บน field ได้เพียงใบเดียวเช่นเคยนะครับส่วนเอฟเฟกต์การ์ดสวมใส่ก็คือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปที่อยู่บน field ของเรามาหนึ่งตัวหลังจากนั้นเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือหรืออยู่บน field ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นโดยที่ว่าพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน นะครับแล้วตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมาเลยก็คือว่าถ้ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้นะครับผมถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสุสานไปเมื่อไหร่แน่นอนว่าการ์ดใบนี้ก็จะถูกส่งลงสุสานไปด้วยซึ่งถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานแบบนี้แล้วเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปมาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนั้นลงมาบน field แบบพิเศษได้และการ์ดใบต่อมา Zexal Weapon Unicorn King Spear ครับ Zexal Weapon Unicorn King Spear เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกันศูนย์โดยการ์ดใบนี้เอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ที่ชื่อ Chaos Number สามสิบเก้า จักรพรรดิแห่งความหวังโฮปเรที่อยู่บน field ของเรานะครับผมโดยในฐานะการสวมใส่แล้วไอ้ตัวนี้จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับโฮปเรถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กันไปเลยครับนอกจากนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมในระหว่าง Battle Phase เอฟเฟกของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งจะถูกทำให้ไร้ผลแล้วก็การ์ดใบนี้สามารถหงายหน้าอยู่บน field ได้เพียงใบเดียวนะครับและการ์ดใบต่อมา Zexal Weapon Eagle Claw ครับผม Zexal Weapon Eagle Claw เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ปีกเลเวลห้าพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกของมันมีอยู่สี่อย่างด้วยกันครับเอฟเฟกที่หนึ่งเลยคือการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field ได้เพียงใบเดียวเอฟเฟกที่สองเลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่า life point ของเราน้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นจำนวน สองพัน ขึ้นไปเราสามารถที่จะอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ตามด้วยเอฟเฟกที่สามคือเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเรานะครับแล้วการ์ดใบนี้ก็จะไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับการ์ดใบนั้นโดยการสวมใส่ของการ์ดใบนี้สามารถทำได้เมื่อไอตัวนี้มันอยู่บน field นะครับผมเอออันนี้เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไอพวก Zexal Weapon มันมีเงื่อนไขการเอาไปเป็นการ์ดสวมใส่ไม่ตรงกันหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ต้องไปจำรายละเอียดกันนะว่าตัวไหนสวมจากบนมือได้ตัวไหนสวมจากบน field อะไรเงี้ยเนาะโดยที่ว่าพอสวมใส่แล้วนะครับผมในฐานะการสวมใส่ไอตัวเนี้ยเพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์ได้ตั้ง สองพัน เลยนะครับแล้วเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสถานะของการสวมใส่นะ Turn ละครั้งสามารถทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานนั้นไร้ผลไปได้นะครับผมอ่าก็ทำได้ turn ละครั้งก็ถือว่าเหลือแหล่แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งใช้การ์ดกับดักใบที่สองมาก็ตัวใครตัวมันเนาะและการ์ดใบต่อมา Zexal Weapon Tornado Bringer ครับผม Zexal Weapon Tornado Bringer เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่ามังกรเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมหงายหน้าอยู่บน field ได้เพียงใบเดียวเช่นเคยและเอฟเฟกต์การสวมใส่ของมันก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเรานะครับผมแล้วทีนี้การ์ดใบนี้ก็จะไปเป็นการ์ดสวมใส่ด้วยการเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อย ให้กับจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปตัวนั้นและในฐานะที่การ์ดใบนี้สวมใส่ให้กับมอนสเตอร์อยู่นะครับผมมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดก็จะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งครับและเอฟเฟกต์ต่อมาก็คือว่าถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้จะถูกทำลายจากการต่อสู้เราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ที่สวมใส่อยู่นั้นทำลายแทนไปได้นั่นเองครับและการ์ดใบต่อมา Zexal Weapon Pegasus Twin Saber ครับ Zexal Weapon Pegasus Twin Saber เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน สองพันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมอย่างที่หนึ่งเลยคือเช่นเคยมันหงายหน้าอยู่บน field ได้เพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับคือเงื่อนไขเอฟเฟกต์ประมาณนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเอาไปเล่นจริงๆก็อาจจะแบบใช้ความหลากหลายของตัวการ์ดสวมใส่ก็น่าจะดีนะและทีนี้เอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมคือถ้าเกิดว่า life point ของเราน้อยกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นจำนวน สองพัน ขึ้นไปเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้และถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดสวมใส่แล้วครับผมเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราแล้วทีนี้การ์ดใบนี้ก็จะไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นด้วยการเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพัน ครับผมซึ่งจุดสวมใส่ก็คือเราต้องสวมใส่จากบน field เท่านั้นนะครับผมคือมันก็จะไปสอดคล้องกับเอฟเฟกต์เมื่อกี้นั่นแหละครับที่ว่าเราต้องอัญเชิญมันแบบพิเศษลงไปบน field ก่อนแล้วค่อยทำการสวมใส่ให้กับจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปนะและการ์ดใบต่อมา Zexal Weapon Lightning Blade ครับ Zexal Weapon Lightning Blade เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันสองร้อย ป้องกัน สองพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือมันหงายหน้าอยู่บน field ได้เพียงใบเดียวเช่นกันเอฟเฟกต์ที่สองคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปอยู่เราก็เอาการ์ดใบนี้จากบนมือหรือจากบน field ไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปตัวนั้นได้ครับเนี่ยเห็นไหมว่ามันไอตัวเนี้ยเอาสวมใส่จากบนมือได้เลยนะครับแต่ว่าไอตัวเมื่อกี้ไม่ได้นะครับผมสวมใส่ต้องจากบน field เท่านั้นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ในฐานะการสวมใส่ของไอตัวนี้นะมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กันเลยครับและเอฟเฟกต์ต่อมาคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสถานะของการ์ดสวมใส่การ์ด Zexal Weapon ที่อยู่บน field ของเราทั้งหมดจะไม่ถูกทำลายโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมมาเรียกว่าเป็นตัวเป้งที่สามารถปกป้อง Zexal Weapon ใบอื่นได้ด้วยนะเนี่ยและตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้ถ้าเกิดว่ามันจะถูกทำลายเราสามารถที่จะทำลายการ์ดใบนี้แทนไปได้ครับและการ์ดใบต่อมาครับผมมีมอนสเตอร์ Xyz ซะด้วยสำหรับ Zexal Weapon นะ Zexal Weapon Dragonic Halberd เป็นมอนสเตอร์ Xyz ธาตุมืดเผ่ามังกร rank ห้าพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน หนึ่งพั พันสองร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลห้า สองตัวในการที่จะอัญเชิญ Exceed ลงมานะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งของมันนะคือมันไม่สามารถโจมตีโดยตรงได้เอฟเฟกต์ที่สอง turn ละครั้งถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้หนึ่งใบแล้วเอาการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อเซอาหนึ่งใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือและเอฟเฟกต์ต่อมาเลือกมอนสเตอร์จักรพรรดิแห่งความหวังโฮปหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราครับผมแล้วเอาการ์ดใบนี้ไปสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นโดยในฐานะการสวมใส่มันจะเพิ่มพลังโจมตีให้มอนสเตอร์ที่สวมใส่ได้ถึง สามพัน กันเลยครับและเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ที่สวมใส่สามารถที่จะ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วทำลายลงสู่สุสานไปได้เราสามารถที่จะเอาการ์ดเซเอา Weapon ที่เป็นการ์ดสวมใส่อยู่นะเอาตามจำนวนที่เราต้องการได้เลยครับผมอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ครับ <laughs> นึกภาพออกเลยนะว่าถ้าเกิดว่าจังหวะที่ทำลายมอนสเตอร์ได้แล้ว field อีกฝ่ายหนึ่งลงปุ๊บเราก็เอาพวกการ์ดสวมใส่ทั้งหลายลงมาบน field แล้วก็โจมตีกันต่อได้อะไรประมาณนี้เนาะและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วครับผม Zexal Weapon Rai-Oh Arms ครับผม Zexal Weapon Rai-Oh Arms เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่า rank ห้าพลังโจมตี สามพัน ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลห้า สองตัวในการที่จะอัญเชิญ Exceed มันลงมาการ์ดใบนี้ก็ไม่สามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้เช่นกันนะครับและเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่า turn ละครั้งถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้หนึ่งใบแล้วก็เลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Zexal Weapon หนึ่งตัวจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือแล้วทีนี้เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ไปเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับมอนสเตอร์ติดชื่อจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปที่อยู่บน field ของเราได้ด้วยครับโดยในฐานะการ์ดสวมใส่นะครับพลังโจมตีมอนสเตอร์ที่สวมใส่นั้นก็จะเพิ่มขึ้น สามพัน กันเลยแล้วทีนี้การ์ดมอนสเตอร์ที่สวมใส่มอนสเตอร์ตัวนี้นะครับผมในช่วง Battle Phase นะถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการ Battle ไปแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะเอาการ์ดใบนี้ที่เป็นการ์ดสวมใส่ส่งลงไปสุสานได้ให้นึกภาพเหมือนเป็นการทิ้งทวนครับผมจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปทิ้งการ์ดสวมใส่ใบนี้ลงสู่สุสานไปแล้วแล้วจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปตัวนั้นน่ะจะสามารถโจมตีใส่มอนสเตอร์ของอีกฝ่ายต่อได้อีกหนึ่งครั้งครับผมก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับมอนสเตอร์ติดชื่อ Zexal Weapon ทั้งหลายนะครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมผมเชื่อเลยว่าพวกมันเนี่ยมีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมอาจจะจัด deck เข้าไปเล่นกับจักรพรรดิแห่งความหวังโฮปก็ไม่รู้ว่าใครจะแบบว่าใส่กันเข้าไปเยอะๆอะไรนี้หรือเปล่านะครับอ่ะถ้าตัด Monster Exceed ออกไปก็จะเหลือการ์ด Monster Effect เป็น สิบสอง ใบใช่ไหมครับซึ่ง Monster Effect สิบสอง ใบที่มันจะเป็นการ์ดสวมใส่ให้ได้สารพัดนึกแบบเนี้ยผมว่าก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใส่หมดก็ได้นะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับแต่ว่าใครที่แบบว่าเฮ้ยสามารถที่จะใส่ไปหมดแล้วสามารถเอาไปเล่นในทิศทางไหนแล้วก็มีประสิทธิภาพดีอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะใน part ต่อไปก็จะเป็น Zexal Servus นั่นเองครับผมอ่ะก็รอติดตามกันในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ